เดือนเพ็ญแสงเย็นเห็นอาราม นภาจันดวงดูงามเย็นยิ่งน้อยยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยหนาว กองไฟ สุมควายตามข้อ คงยังไม่มอดดับดอกจันเอ๋ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า โหมไฟให้แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย
ด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะเป็นดินเผาของจังหวัดสุโขทัยเองโดยตรงเลย
แม่ ครับอ้าวดูร้านต่อไปนะครับเดี๋ยวอยากให้พี่ๆถ่ายรูปลง
นะคะ
Facebook ด้วยนะครับแต่ละร้านนะครับ
อย่าลืมช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ
เพื่อ
วันเสาร์แรกของทุกเดือนค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งก็ได้ประสานงานกันตั้งแต่แรกนะครับกับน้องเอนะครับแล้วก็
มาแล้ว ครับตอนนี้ลมเป็นอุปสรรคของเราจริงๆจึงทำให้การพ่นไฟนี่ยากเหลือเกิน
พี่ยิ้มพี่ยิ้มวิวนี้แจ๋วมากเลยนะ
จังหวัดกำแพงเพชรนะครับหนึ่งในสามสิบเจ็ดโรงเรียนวันนี้นะครับ
มารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันใน
มีแปดโรงเรียนนะครับอย่างที่กระผมได้นำเรียนเมื่อสักครู่แล้วนะครับเรียนเชิญ
ได้ ดังนั้นหลักการที่ว่าสภานักเรียนจะมุ่งสู่การ
ท่านนักศึกษา